จะมาแนะวิธีทำเสื้อคอตั้งกันจ้า เคมีแข็งนะคะทุกคน ให้เราเดินฝีเข็มห่าง ขาวๆ คือผ้าเคมีแข็งนะคะ เราจะใช้ฝีเข็มห่างในการเดินเนาไว้ เวลาเราเข้าคอเสร็จอะไรเสร็จ เราจะดึงด้ายเย็บที่เราเดินเนาห่างไว้ เราจะดึงออกนะคะ วิธีนี้จะทำให้คอเรียบสวย เป็นเทคนิคงานผ้าอีกอย่างหนึ่งจ้า เราเดินห่างเสร็จแล้วให้เราเลาะระยะห่าง 1 นิ้วค่ะ เลาะตลอดแนวเลย ก็มาแบ่งปันเทคนิคดีๆ นะคะ สำหรับมือใหม่ ก็ขอบคุณทุกการรับชมจ้า